สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja กับน้องกันก็มาหาเก็บ หอยค่ะ หอยเชอรี่ท่ามกลางฝนตกนะคะ เดี๋ยวเบียร์ขอเก็บหอยก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ ไปเก็บก่อนค่ะฝนตกค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บกันแบบนี้นะคะ ฝนก็ตกนะ เบียร์ก็รีบๆถ่ายนะ เพราะว่าเราก็กลัวฟ้าอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทุ่งนาอย่างนี้นะคะน้ำฝนตกน้ำก็จะท่วมหอยมันก็จะลอยนะ ตอนนี้ก็ได้ตัวน้อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่าค่ะนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะ นี่ค่ะ ฝนก็ตกใส่มือถือเบียร์แล้วไปค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่าเจอหอยอะไรอย่างนี้นะ นี่ค่ะ <laughs> บรรยากาศหาหอยในทุ่งนาที่นาฝนตกน้ำท่วมทุ่งนานะคะ นี่ นะคะบรรยากาศของทุ่งนาสวยๆนะคะ มาหาหอยกันค่ะ นี่น้องกันนะคะ คนงมหอยไหนมาดูสิได้แค่ไหน ใจก็อยากจะลงเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีคนถือกล้องให้เนาะก็เลยต้องอยู่บนบกนี่คอยเก็บหอยที่ลอย นี่น้องกันก็งมได้นะ หอยวันนี้ก็เป็นอาหารรสแซ่บของเราในวัน หน้านะ <laughs> น้องกันโอ้ยอิจฉาน้องกันได้ลงเล่นน้ำถ้าเบียร์ไม่ได้ถือกล้องนะ ไม่มาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะ เบียร์จะลงว่ายลงแล้วก็ค่อยๆเก็บไปนะคะ ไปค่ะ เล็กๆน้อยๆ นี่จ้าก็ได้มาประมาณนี้เนาะนี่ก็มาขังไว้ให้มันคายน้ำกันเนาะ ก็พากันขึ้นมาแล้วเนาะแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนได้ไม่เยอะนะ นี่ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะ ได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวก็ จะได้ทำกินกันเนาะตอนนี้ก็มาแช่ให้เขาคายดินคายอะไรออกก่อนแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ ช่องเบียร์เป็นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง beer benja ด้วยค่ะ หลังจากห่างหายไปนานเนาะแล้วก็มีคลิปสั้นๆให้ดูแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอคลิปต่อไปกับการทำอาหารที่ทำจากหอยเชอรี่ค่ะ
beer benja beer benja ช่อง beer benja แซ่บเวอร์